รถทุกมือหลังคาว่าซั่นพี่มาดามก็ได้ หลังคาหายซุมื้อบ่แฮ่งหน้าฝนบ่เป็นหยังดอกหลายแผ่นอยู่ดอกของพี่มาดาม บ่แม่นสร้างโกดังพู้นเนาะของพี่มาดาม บ่แม่นบ้านเดะ เอ๊ะใส่บ่ได้ ใส่ไม่ได้นะครับอะไรนะผิดหมด อ้าวทำไมใส่ไม่ได้อะเตะเป็นซูมอะพี่เจน ขอโทษขออภัยเด้อ <coughs> พี่สาวจีนมาสั่น แม่หมายค้านะครับจากเพื่อนวีวีเนี่ย <coughs> รถตุกมือหลังคามาสั่น เพิ่มหารถสี <laughs> จากพี่มาดามเจ้าบ้านห่วงประเจมาสั่นมวยบ่ห่วงบ่ได้แล้วช่วงนี้ <laughs> อันตราย <laughs> ผิดโหมด <laughs> สวัสดีน้องวิวีจ้าจากพี่หมายใจจริงนะครับคุณมาดามจ้านะครับจากพี่หมายใจจริงนะ พี่หมายจากพี่น้องเย็นตาโฟนะ <coughs> สวัสดีน้องจีนจ้าจากพี่หมายใจจริงนะพี่เจนจิลาบ้านใหญ่ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับพี่หมายนะครับ <coughs> น้องยุยี่น้องยุยี่สวัสดีครับนะครับติดด่านนะครับ ติดด่านอยู่พี่น้องเย็นตาโฟนี่จะได้ไหมเนาะประเจวันนี้เนาะ เบิ่งก่อน เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ใส่ไม่ได้นะ เนี่ยมาจับอีกแล้วผีเสื้อนะครับ ใช่ละ ไม่เห็นจ้อยพี่น้องเย็นตาโฟอยู่ใส่จ้อยแบบนี้ <coughs> เทปเก้านะครับน้องยูยี่ขอบคุณครับน้องสาวนะครับจากพี่น้องเย็นตาโฟยายบุญ <laughs> ยายบุญอยู่ซ้าย <laughs> พี่มาดาม น้องยูยี่จากเพื่อนพี่พี่นะครับ <coughs> พี่จีนก็ส่งกำลังใจมาให้ พี่ชายค่ะน้องมาแล้วค่ะนะครับขอบคุณครับนะครับน้องยูยี่นะครับ พิมพ์ผิดช่องเนี่ยบุญมาซ่าน <laughs> พี่มาดามก็ได้เนาะ โอ้ พี่สาวจีนค่ะนะครับจากน้องยูยี่นะ <coughs> พี่สาววิภาจากน้องยูยี่นะครับพี่น้องเย็นตาโฟเอาไปใส่อีกแล้วบ่เนี่ย ไม่เห็นอีกแล้ว มันใส่ได้แค่สี่แถวนะพี่เจน จะมี จะมีสี่แถวถ้าเกินนั้นก็คือใส่ไม่ได้จะแตะแล้วเป็นซูมนะครับ เอ้าคอมเมนต์บ้านหลักไม่เลื่อนนะ <coughs> ใส่ได้บ่เนาะบาทนี่เนาะมื้อนี้เนาะ เอาใหม่เอาใหม่ reset ใหม่แล้วนะครับ reset คอมเมนต์ใหม่แล้วเนาะ <coughs> พี่สาวเจนค่ะจากน้องยูยี่นะครับ พี่เจนจิราพี่น้องเย็นตาโฟก็ส่งกำลังใจมาให้พี่สาววิบค้านะครับจากน้องยูยี่นะครับ เพื่ <coughs> อนพี่ๆก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ น้องเย็นตาโฟค้านะครับจากน้องยูยี่นะครับพี่มาดามค้าจากน้องยูยี่นะครับพี่หมายค้าจากน้องยูยี่นะครับ <coughs> พี่ชายแขกนะครับค้านะครับจากน้องยูยี่นะครับ ขอบคุณครับนะครับ เก้าล้านดวงใจกับเก้าล้านไลค์สงสัยบ่ได้แล้วบัดนี้พี่น้องเย็นตาโฟนะครับ ขออีก ขออีกสติกเกอร์หนึ่งเด้อพี่พี่เจนนะครับ คุยเพลินระวังเวลา เลยเวลาทานข้าวเวลาทำงานเด้อนะครับขอบคุณครับนะครับเพื่อนพี่ๆนะ <coughs> ยี่สิบหกนาทีเดี๋ยว ว่าสามสิบนาทีก็สิลงนะครับจะได้ไป ไปทำงานต่อเด้อครับ สามสิบนาที <coughs> พี่สาวจีนได้นอนกี่ชั่วโมงครับสนใจเพื่อนเอ่อจากน้องยุยี่นะครับ เพื่อนพี่ๆก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ งานสวนเลยครับพี่ชายวันนี้นะครับงานซ่อมนะครับ <coughs> งานซ่อมไปซ่อมมานะครับแต่ว่ามาแวะสวนนะครับ งานซ่อม ช่วงบ่ายจะไปซ่อมอีก อีกที่หนึ่งนะครับ ตอนเช้าไปมาแล้วนะครับอีกที่ได้งานเดียวนะครับ <coughs> น้องยูยี่เพื่อนพี่ๆก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับอ๋อค่ะนะครับ หมุนหมุนค่ะเนี่ยแปดล้านดวงใจนะครับกับเก้าล้านไลค์ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ อีกสักบาทเนี่ยเนาะจะแอบทำไมเนาะ